นี่ครับ มื้อนี้ อยู่เพชรบุรีครับมื้อนี้มาเพชรบุรีครับ กำลังลง อันนี้ชุดของเจนุยครับ นี่มากับน้องน้องอูน้องอู พา <laughs> อันบวชอยู่ เออนี่ มาเบิ่งครับคนครับ ลูกค้ากำลังหลายๆลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าเต็มเลยครับมาซื้อผ้าครับ มื้อนี้อยู่ตลาดเพชรบุรีครับ บรรยากาศ ร้านน้องอูยังพันเลยลงผาเลยครับ ร้านเจนุยใกล้แล้ว บรรยากาศร้านน้องอู ตอนนี้คนแน่นอยู่ครับ โอ้ ยังลงมาทันแล้วครับพี่น้อง ใกล้แล้วใกล้แล้ว จองไว้เต็มราวเลยครับ คนแน่นคนแน่น มาเบก็ขอจบคลิป ตลาดเพชรบุรีไว้เพียงส่ำนี้ครับ <laughs> ครับก็ไปติดตาม คลิปต่อๆไปครับเดี๋ยวบ่าวไปสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับว่า สิไปตลาดใด โอเคครับ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ